สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบพ้อสามคนคือเก่ามื้อ
อีก
ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวคือเก่าพี่
นี้
เหมือนกันจ้ะ
น้องจ๋าแม่แล้วก็พี่มนต์มื้อนี้พาพี่น้องมากินตำปูม้าพี่น้องเกาเหลาปูม้าเอ้าแม่นำเลย
เออมาเด้อ
ใส่ข้าวโพดนำ
<chuckles> มากินคือสิแซ่บอยู่ดอกมื้อนี้เนาะ <chuckles>
มันแดงอันนั้น
ทำกินเนาะเอ้ย
ฮะ
แดงอัน
นี่ตัวนี้มัน
โอ้ยมันค่อยมีเนื้อนะนี่
ได้บ่ ตัว
อืม
เอา
ใดมีเนี่ย
อืม
ซื้อเพิ่นมาเด้อพี่น้องมื้อนี้
มันแดงหอยอิหยังวะ
อืม อืม อ
หอยหยังหอยดือง
ม อืม แซ่บแซ่บ
เราลืมแนวว่างเนาะแม่
อืม มือหยิบเลยเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โอ้โห
มือลุยเลย
<laughs> เออ มือลุยเลยเด้อมื้อ
ฝากพี่น้องเลยจ้ะ
ใส่มา
เออ
ให้พี่ม่อนกับแม่กินไปก่อน ฝากพี่น้องที่สนใจอยากใส่ครีมตอนนี้ ครีมกะ สิเข้าอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ครีมจะเข้าแล้วเพราะว่ามันหมดไปแล้วเด้อพี่น้องสบู่กับพึ่งมาครีมกับพึ่งเบิด แล้วก็สั่งไปพึ่งมาเหมือนกันพี่น้องจ้าใหม่ๆสดๆจากโรงงานนะคะ เป็นชุดใหญ่สี่ร้อยยี่สิบบาทเด้อพี่น้องครีมสบู่เซรั่ม
เอาเลยไหม
ชุดน้อยสองร้อยเจ็ดสิบบาทครีมสบู่แล้วก็ถ้าพี่น้องสนใจกันแดด
นี่
เอ้ยยังอยู่ยังอยู่
ก็ซื้อแยกได้เด้อพี่น้องร้อยห้าสิบบาท
ยังอยู่บ่
นั่นล่ะ
อืมแซ่บแซ่บ
มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆนำกัน
ขายของ
อืม
แม่กับพี่ม่วงก็กินไปก่อน
อืม
<laughs>
<chuckles> เออ
ตอนแรกสบู่หมดถ้าสบู่
บัด บัดนี้ครีม
บัดนี้สบู่มาครีมเบิด
<chuckles>
<laughs> ขายดิบขายดีพี่น้อง
สั่งมาเท่าใดก็บ่พอ
ขายหรือแจก ขายหรือแจกนี่
ปูม้าติ
อืม
คือสิกับบ่ตอนบ่อยู่กรุงเทพก็กินเป็นแต่ปูนาแล้วเนาะแม่
อืม
ปูนาดอง
ช้อนก็มีอืมเราเอานั่นก็ได้
อืมสอนก็จากมือถนัดมือ
เออมือ
อืม <laughs>
<laughs> ถนัดมือตัว สิกิน อืม
ใส่มือมันยัง
อืม
จั่งคักติ
ถนัด หน้าออกเฟรมตลอดเลยนะ
ไม่บ่บ่ได้เหลียวพี่น้อง
อืม อืม
แซ่บจนบ่มองกล้องเลยพี่น้องพี่มนต์
นั่งก้มกินผู้เดียวติ
<chuckles> แซ่บแซ่บมาเด้อพี่น้องเด้อตำส้มแซ่บแซ่บอืมปูม้าบ่ลูก
อืม
คุ้มอะอยู่บ้านเราเขาขาย อั่น ตัวละสิบบาทพู้นเดะแม่
อืม
ร้านอีกร้านหนึ่งขายตัวละยี่สิบแพงแรง
อยู่พุ่นถือกวนบ่
แพงคือกัน <laughs>
อืม อืม
บ่ต่างกัน
อยู่พู้นก็สิตัวใหญ่ไง
อืม
ญี่ปุ่นเขาบ่แม่นเขาขายเป็นเป็นโลบ่บ่ได้ขายเป็นโตแม่นบ่
บ่อืม
ความแซ่บสู้ปูนาเราบ่ได้ดอกพี่น้อง
อืม
แต่ว่าตอนนี้บ่ค่อยมีปูนา
กินด้วยมือนี่แหละมันจั่งแซ่บพี่น้องเอ้ย <chuckles>
กินหลายๆ
จวบจับ
อืม
คนแซ่บ
แต่ละมื้อ
อา
บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง
อืม
กำลังสิมืดล่ะอืมตักเอาก้อนข้าวโพด
ตอนยังกิน
ตอนปูเด้อ
บ่
นี่ๆตอนข้าวโพด
อืมกินโลด
อืม ตอนยังกิน
อืมกินโลดเจ้า
อืม
ย้านตักซดผิด <laughs> ลุบลงคอเด้อพี่น้องเด้อ
มาเห็นเจ้าไหม
หือ
เพราะว่ามันอยู่มุมตั้งมุมกล้องบ่ได้อันนี้
อืม
หน่อไม้ต้องมา
อืม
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 คนตัวเตี้ยเนาะ
อืม แซ่บอยู่เด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ตำบักหุ่งต้องหลายๆคนืเนาะแม่มันจั่งแซ่บ
<chuckles> อ ม อืม
คนเดียวมันบ่แซ่บ
ช่วงนอนนะ
อืม โอ้ เจ้ายังอันเลยบอกอะ
ก็โอเคอยู่บ่เผ็ดปานใดมื้อนั้นซื้อมาโอ้เผ็ดแรง
รู้เลยเดะว่าเราบ่กินเผ็ดคัก
กินนำผู้เก่าบ่
แซ่บเนาะ
น้ำภูเขา
อืม
อืม
ว่าตำใส่บักหอยดอง
ฉากข้างหลังก็สิเป็นเถียงพี่น้อง
อืม
<laughs>
ฝนตกสิไปถ่ายอยู่อั่นป่าเขาก็เปียกพี่น้อง
ไปกำลังแซ่บกำลังนัวอยู่ <laughs> ขาดตอน
เมมเต็ม
โอ๊ย
ขาดตอนทุก
เอ้ย ขาดของเลยมา
ทุกคลิปเลย
นี่ไหมปู
อื้อหือย่อยข้าง
ตักใส่กับน้ำส้มตำ
ปูเขาแช่น้ำเกลือบ่
อืมเป็นหยัง
เค็ม
อืม
อืมหาหน้าหาแม่นะ
อืม ๆ อา มา แม่ได้นั่งดีกว่าติล่ะเห็นบ่
อืม
แม่นั่งกลางหลาย <laughs>
สูงกว่าหมู่ติ
อืม
อืมนี่เอาข้าวโพด
สูงกว่าหมู่ได้กินหลายกว่าหมู่เด้อพี่น้องนี่เด้อ <laughs> อืม
แม่นั่งตังคลิปเมื่อวานแม่นั่งต่ำกว่าหมู่
<chuckles>
มื้อนี้เลยให้นั่งกระตัง
มื้อนี้นั่งตัง
อืม เอ้ยสูงกว่าลูกเลยบาดเนาะโอ้ <laughs> โอ้ยแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยมาเด้อโอ้ย
เป็นไง
อืมแซ่บแซ่บ
ถ่ายไปก็ทรงสิมืดไปติ
อืม
ถ่ายให้ทันตะเว็น ทำได้ไหมเอานี่ อีปู <laughs>
ปูกินยากเนาะแม่
อืม
อืม
<laughs>
อืม
เหมือนพาแม่มากินเมนูกินยากยากคักมั้ง
โอ้ยกินน้ำลูกไส้น้ำลูกไผ่แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยโอ้ย อันนี้ก็แซ่บขนาดคือกัน
เดี๋ยวมื้อหน้าสั่งหอยนางรมมาให้กิน
อืม
ตัวส่ำฝ่ามือ
ลุง
<laughs>
แนวมักพอดีพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ อืม
อ๋อ แม่สด
ส่วนตัวแม่คืออยากเนาะโอ้ยพอดีหมอพอดี
อืม เกลี้ยงคัก
อยู่นี่ อันนี้คือเข้า เข้าพรรษาไปแม่ เข้าไป
อืมเข้าพรรษา
คือบ่ได้ยินเสียงเพิ่นตีกลองแลง คือว่าอยู่นี่เพิ่นบ่ตีบ่ อยู่วัดป่า
อืมมีบ่ตีเพิ่นตีแต่วันศีล อืม
อ๋อ
วันศีลก็ตียามคืนติ
อืม
มาเข้าพรรษาเพิ่นก็สิได้กินตีกลองแลงหั้นน่ะ
อืม วันศีลเพิ่นจั่งตี
อยู่นี่ก็ใกล้วัดป่าพี่น้อง ตรงนาก็ได้ อืมแซ่บเนาะ
โอ้ยสว่างเลยพี่น้องเอ้ย
ช่วง
อืม
ว่างหั้นว่าแม่นง่วงนอนเดะ
อืม อืม
นี่ นี่ข้าวโพดไหม เอา สดเอาแนวหวานหวาน อันไม่กินยากจะกินเอง ยำกินยาก
เบิดไปเรา
อืม
เบิดเลย
พอแล้วเรา
เบิดแล้วเบิดแล้ว แซ่บๆพี่น้องเอ้ยอืม ฝนก็ตกดีคัก
ตกซุมื้อเลยเนาะแม่
อืม อืม อืม
ตากผ้าไว้เอาผ้าเขานั่งกัน
อืม
อิหยังขาด <laughs>
เสื้อขาด
บ่
เสื้อขาด กองอยู่พื้นน่ะ
แม่ว่าเอาอบเอาบ่อบเว้ยฝนตกเด้อ
<laughs> ให้เครื่องซักผ้าบ่ใช้หลายก็สิพังเดะ
เออ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยกินคำใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อเอออืมอืม
เอ้า <laughs> คำสุดท้ายแซ่บๆพี่น้องจ๋า
อืมอืมอืม
อ๋อสำหรับมื้อนี้แอ๋วพี่มนต์กับแม่ก็พาพี่น้องมาแซ่บมานัวกับตำเกาเหลาปูม้าเนาะจ้าคันกินบ่สุภาพจั่งใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเนาะแม่เนาะ
อืมจ้า
เออสำหรับมื้อนี้เราสอบเอ้ย
เราสามคน
บ้าสามคนอยู่ได้ลูกเอ้ย
เราสามคนก็สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องจ๋า
สำหรับมื้อนี้ไปแล้วครับผม
จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะ
ไปแล้วครับผม
<laughs>